และผมนายต๋องพอครับ
ถึงลูกถึงเต้า take 7กล้องพร้อมไฟพร้อม action
สวัสดีครับพบกับผมนายเถื่อนยังไม่พอและ
ผมนายต๋องพอแล้วครับ
ในช่วง เจาะประเด็นเด็ดกีฬาไทยกับรายการถึงลูก
ถึงเต่า
มาเจอกับข่าวแรกของเราในวันนี้ครับ ไปที่หมู่บ้านจาบกล้วยได้มีการแข่งขันกีฬาหมาก้านกล้วย200 เมตรอายุไม่เกิน10 ปี และได้มีผู้ชนะเลิศ1 คน เขาชื่ออะไรนะ
ชื่อนาย
เด็กชายบุญมีหาศรีสุข และวันนี้เราได้รับเชิญเข้ามาร่วมรายการด้วย คุณบุญมี ครับ เชิญ
เชิญนะครับ
คุณรู้สึกยังไงครับกับการที่เป็นแชมป์
ก็พูดไปเรื่อยอ่ะ
ทำไมเขาถึงพูดว่าไปเรื่อยครับ
ก็ผมมันง้องแงง
คุณน้องแง
คุณงอแงจริงเหรอครับ
คุณได้รางวัลอะไรจากการชนะเลิศครั้งนี้ครับ
ก็ iPhone นะครับ
เครื่องนี้เหรอครับ
ใช่แล้วครับ
ผมว่านะมันเหมือนโทรศัพท์รุ่นปลาหัวหมา
เฮ้ย ก็พูดไปเรื่อยอีกแล้ว
ขอบคุณครับสำหรับแขกรับเชิญครับส่งแขก
ครับ
และมาเจอข่าวประเด็นต่อไปครับณหมู่บ้านจับกล้วยซอยเฟียวเงาะก็ได้มีการแข่งขันกีฬาจับปลากระโห้ ซึ่งทางหมู่บ้านได้จัดหาคนที่หน้าตาเหมือนปลากระโห้มาร่วมแข่งขันกัน และครั้งนี้เราก็ได้ผู้ชนะเลิศมา1 คนนี้ครับ ยังครับอย่าเพิ่งตบมือกัน มันยังไม่ถึงเวลา ผู้ชนะเลิศคนนี้ คุณต้องไม่แน่เชื่อเลยเขาเป็นคนที่เรารู้จักกันดี คือแขกรับเชิญคนที่แล้วของเราครับตบมือกันเลยครับ คุณบุญมีอาศีสุขเชิญนะครับ
มาอีกแล้วเหรอครับ
มาอีกแล้วแล้วครับ
คุณนี่เยอะจริงๆนะครับ
คราวนี้คุณทำไงถึงชนะเลิศครับ
ก็ใส่ความหล่อครับ
เขาบอกว่าใส่ความหล่อในปลา
ไหนวะ
ปลากระโห้มันมีความหล่อตรงไหน
ก็ตรงที่หน้าผมไง
หน้าเขาเหมือนปลากระโห้นี่เองเพราะงั้นเขาถึงเป็นผู้ชนะเลิศ สำหรับรางวัลครั้งนี้ของเขานะครับคือได้รับโบนัสจากทาง
โรงเรียน
เป็นจำนวนเงิน
12,500 บาท
ครับผม ส่งแขกครับขอบคุณมากครับ
ครับครับ
สำหรับประเด็นเด็ดข่าวกีฬาไทยในวันนี้ครับขอจบลงไปแค่นี้ครับขอติดตามชมใหม่ในตอนหน้านะครับกับผมนายเถื่อนยังไม่พอและ
ผมนายต๋องพอแล้วครับ
บายบาย